สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ฟัง กลุ่มชาวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับวันนี้ Sisaket Channel นะครับนำข่าวสารมาฝากทุกท่านนะครับ เป็นข่าวสารเกี่ยวกับมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือนนะครับซึ่ง เป็นข่าวสารที่มาใหม่นะครับซึ่งเป็นข่าวสารที่รัฐบาลนะครับจะโอนเงินเยียวยา รวบเลยนะครับก็คือเป็นจำนวนสองเดือนนะครับให้กับกลุ่มหลังนี่เองนะครับก็คือได้รับ เงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนะครับเนื่องจากว่าเขารวบให้นะครับทั้งเดือนเมษายนแล้วก็ เดือนเมษายนนะครับคุณผู้ชมครับเรามาฟังกันนะครับว่ากลุ่มไหนนะครับ ที่จะได้เงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทกลุ่มนี้นะครับกลุ่มหลังๆนี่เองนะครับพาดหัวข้อข่าวของหนังสือพิมพ์ มติชนออนไลน์นะครับบอกว่า คลิกเลยกลุ่มไหนรับโอนเงินสองเดือนเขาว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันนะครับว่ากลุ่มไหนนะครับที่จะได้รับเงินเยียวยารวบสองเดือนเลยได้รับ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับคือเขาจะโอนเงิน ให้ทั้งเดือนเมษายนแล้วก็เดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ยี่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมานายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่า ในวันที่สามสิบเมษายนนี้จะมีการโอนเงินเยียวยาผู้ได้รับสิทธิ์ อีก สี่จุดแปด แสนรายนะครับคุณผู้ชมครับ ส่วนที่เหลืออีก สองจุดหก ล้านรายจะเร่งโอนให้ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมสองห้าหกสามนี้ กลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยาของรอบเดือนเมษายนด้วยรวมเป็นสองเดือน ก็สองเดือนก็รับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับคุณผู้ชมครับสรุปโดยรวมนะครับ คนที่จะได้รับเงินสองเดือนนะครับเดือนละ ห้าพัน บาทสองเดือนรวบเลยก็คือกลุ่มนี้แหละครับกลุ่มหลังนะครับกลุ่มที่อยู่ใน สองจุดหก ล้านรายนะครับก็คือ สองล้านหกแสนรายนี่เองนะครับซึ่งรัฐบาลจะโอนเงินให้ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมสองห้าหกสามนะครับอ่าสัปดาห์แรกของเดือนนะครับคุณผู้ชมซึ่งจะได้รับเงินเยียวยารวบสองเดือนเลยนะครับก็คือรวบเดือนเมษายนเอามารวมกับเดือนพฤษภาคมเลยจ่ายสองเดือนเลยนะครับโดยปกติรัฐบาลจะจ่ายแค่ ห้าพัน บาทโอนเงินเข้าบัญชีให้ ห้าพัน บาทนะครับแต่กลุ่มนี้ล่ะครับกลุ่มที่จะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับคือรวบ โอนให้สองเดือนพร้อมกันเลยนะครับก็หมายความว่าโอนของเดือน เมษายนด้วยแล้วก็รวบเดือนพฤษภาคมเข้าไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น กลุ่มสองล้านหกแสนรายนะครับจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับคุณผู้ชมครับคือกลุ่มนี้แหละครับกลุ่มหลังนะครับกลุ่มสองล้านหกแสนรายนี่แหละครับที่รัฐบาลจะเร่งโอนให้ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมของสองห้าหกสามนี้เองนะครับกลุ่มนี้ย้ำนะครับว่าได้รับเงินเยียวยาของรอบเดือนเมษายนด้วยแล้วก็เดือนพฤษภาคมด้วยรวมเป็นรวมรับสองเดือนก็คือโอนเงินเข้าบัญชีเลย หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเข้าไปตรวจสอบสถานะล่าสุดนะครับได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับเวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับหากท่านได้รับสิทธิ์จะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์ตามมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทกระทรวงการคลังจะดำเนินการดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับนั่นแหละครับก็คือ ข่าวสารนะครับที่ Sisaket Channel นำมาฝากกันในวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Sisaket Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ